สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินชัดเจนครับ
ค่ะ ในส่วนของอิวนะคะ ก็จะดูหมวดที่2และหมวดที่3เนาะอิวก็จะตอนแรกนะคะ แพลนไว้ว่าจะลงพื้นที่นะคะ วันนี้แต่ นครพนมนี่ก็ รู้สึกว่าธาตุพนมเนาะ <laughs> มีนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เลยไม่กล้าลงไป <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็เลยขอเป็นออนไลน์นะคะ ออนไลน์กันก็คือหมวดที่2นะคะ จากที่ตรวจดูเอกสารนะคะ ที่แนบมาในลิงก์เนาะเรื่องการสื่อสารและก็การสร้างจิตสำนึกนะคะ ก็คือตามเอกสารนะคะ ตามแบบประเมินเนี่ยก็ชัดเจนนะคะ ดีนะคะ แต่สิ่งที่อิ๋วไม่เห็นนะคะ ก็คือ การสื่อสารนะคะ เรื่องของปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะคะในแต่ละเดือนนะคะ เรามีติดบอร์ดหรือว่ามีประชาสัมพันธ์ มีสื่อสารให้พนักงานหรือว่าคนทั่วไปได้รับรู้รับทราบไหมคะ เพราะว่าในส่วนของหัวข้อของก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ก็จะให้ รายงานผลนะคะ ทุกเดือนเนาะกับการใช้ทรัพยากรนะคะ เนื่องจากรูปที่เราแนบมาในเอกสารแนบอะค่ะในลิงก์ มันค่อนข้างเล็กนะคะอิวพยายามขยายดูแล้วมันก็ยังไม่เห็นนะคะ อยากจะให้ทาง ธาตุพนม โชว์สไลด์หรือว่าโชว์รูปให้ดูหน่อยได้ไหมคะในส่วนของหมวด 2.2.2 นะคะ
ตัวของปริมาณการเรือนกระจกปริมาณการใช้พลังงานใช่ไหมครับ
ค่ะ ในหมวด 2 ก็คือมันจะมีหัวข้อนะคะที่จะต้องสื่อสารนะคะ มีทั้งหมด9หัวข้อนะคะ มีนโยบาย มีปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ มีการปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ มี5ส มีเป้าหมายนะคะ ในการ ลดการใช้พลังงานนะคะ มี มาตรการ มีข้อ7ก็คือการใช้ทรัพยากร ข้อ8ก็คือสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และข้อ9ก็คือ ก๊าซเรือนกระจกอะค่ะ อยากจะดูตรง ของปริมาณก๊าซเรือนกระจกในแต่ละเดือนนะคะ พอจะแชร์สกรีนให้ดูได้ไหม
ตัวปริมาณก๊าซเรือนกระจกเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเรา ไม่ได้ ทำเป็นข้อมูลที่ติดบอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับแต่ เรา ใช้ในเรื่องของการรณรงค์เรื่องของพลังงานที่จะลดลง นะครับก็คือมีการติดบอร์ดในเรื่องของพลังงานน้ำ มีน้ำมีไฟ นะครับ ตัวของก๊าซเรือนกระจก ก็อย่างที่ เรานั่งประชุมกันนะครับก็คือว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ต้นสาเหตุของการเรือนกระจกหลักๆเลยคือเรื่องของพลังงานไฟฟ้า นะครับในสำนักงานของเรา ซึ่งถ้าหากเราลดปริมาณของพลังงานไฟฟ้าลงได้ นะครับทั้งตอนนี้ทั้งเรื่องของเครื่องพิมพ์เนี่ยมันก็มาจากผลพวงของพลังงานไฟฟ้าถ้าเราสามารถลดกระดาษได้ ตัวพลังงานไฟฟ้าก็จะลดลงเราเลยมุ่งเน้นไปที่การประชาสัมพันธ์เรื่องของการลดพลังงานไฟฟ้าลง นะครับ แล้วก็ทำตัวของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้ทำตัวเป็นสรุปออกมาว่าที่เราทำ ว่ามันลดลง เพื่อให้ทีมงานทราบนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราคุยกันด้วยวาจานะครับเพราะว่าสำนักงานของเรามี พนักงานอยู่21คนนะครับเราประชุมกันตลอดนะครับ ก็เลยตัวนี้ไม่ได้โชว์ให้กรรมการดูนะครับครับ
ค่ะคืออันนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะในหมวดที่2ก็เป็นการสื่อสารและสร้างจิตสำนึกนะคะซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือมีประชาชนทั่วไปด้วยมีกลุ่มลูกค้ามีพนักงานนะคะมี ประมาณแบบ จำไม่ได้เนาะประมาณ 4-5 กลุ่มอะค่ะที่เรา ให้เขาเป็นกลุ่มเป้าหมายในการที่จะสื่อสารและก็การสร้างจิตสำนึกในเรื่องของ Green Office ให้เขารับรู้รับทราบนะคะแต่ว่าปริมาณก๊าซเรือนกระจกอะ เราอาจจะรู้เฉพาะคนที่ทำเนาะว่าเราคิดจากอะไรมันลดได้จากอะไรลดจากการใช้ทรัพยากรลดจากการใช้พลังงานต่างๆแต่ว่าเราไม่ได้สื่อสารออกไปให้คนอื่นรู้ด้วยอะค่ะว่าเดือนนี้นะเราประหยัด น้ำประหยัดไฟลดการใช้ทรัพยากรลดการใช้กระดาษมันสามารถลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์บรรลุตามเป้าหมายของเราไหมอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเราสรุปแล้วเอาไปประชาสัมพันธ์ติดบอร์ดเนาะคนอื่นก็จะได้ รับรู้รับทราบแล้วก็เข้าใจ ในส่วนของตรงนี้มากขึ้นนะคะการสื่อสารก็อยากให้ทำให้มันเป็น ภาษาง่ายๆนะคะให้ประชาชนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยให้รู้เรื่องด้วยนะคะ
ครับ
ก็
ขอบคุณอาจารย์นะครับก็คือการสื่อสารเราบางทีเรา
ค่ะ
มองว่าถ้าบอกว่า carbon footprint เนี่ยลดลงเท่าไหร่เท่าไหร่ที่แรกในประเด็นแรกนะเราก็เลยมองว่า เอ๊ะเขาจะเข้าใจกับเราไหมนะครับก็เลยสื่อสารว่า ต้องลดน้ำนะต้องลดไฟฟ้านะลดแล้วได้อะไรเขาบอกว่าช่วยลดโลกร้อนนะครับอันนี้
ค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับแต่ว่าทางผู้ดูแลนะครับก็ได้มีการประชาสัมพันธ์บางส่วนสำหรับคนที พอที่จะเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนนะครับเดี๋ยวเชิญน้องก็ตอบต่อครับ
ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมขอเสริมนะครับขออนุญาตเสริมนะครับก็คือว่าในด้านของการสื่อสารให้กับประชาชนทั่วไปที่เข้ามาดูนะครับ ในที่เข้ามาติดต่อในสำนักงานของเราเนี่ย เรามุ่งเน้นไปที่การประชาสัมพันธ์ ในด้านของการทำให้เป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่าถ้าถามถึงว่าปริมาณก๊าซคาร์บอนที่ลดลงประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาไม่รู้จัก นะครับผมตีโจทย์ไปทางแนวทางนี้คือว่าทำยังไงที่จะให้เขารู้ ว่า เขาจะลดยังไงจะทำยังไง ก็เหมือนใช้โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ นะครับ ประหยัดน้ำยังไงประหยัดไฟยังไงนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คืออะไร ก๊าซเรือนกระจกคืออะไรเรามุ่งเน้นไปทางนั้นส่วนตัวที่ว่า ข้อมูลของการประหยัดน้ำประหยัดไฟตัวเนี้ยเรามีกี่บอร์ด บอร์ดที่เราเอาลงที่อยู่ในสไลด์อ่ะตัวนั้นเป็นบอร์ดรุ่นแรกที่เราทำ เป็นบอร์ดรุ่นแรกที่เราทำซึ่งไม่ใช่บอร์ดที่อัปเดตในปัจจุบันนี้ปัจจุบันเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราก็อัปเดตข้อมูลเพื่อเอาข้อมูลของการกราฟประหยัดน้ำประหยัดไฟเนี้ยเข้ามาในบอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ หนึ่งหลักว่าถ้า กลุ่ม พนักงานหรือกลุ่ม คน ที่สามารถเข้าใจในระดับลึกตัวนี้ได้เขาอ่านก็จะรู้ว่าเราทำอะไรนะครับเราก็เลยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยถ้าลงพื้นที่มาเนี่ยบอร์ดที่เราจัดนี้เป็นบอร์ดรุ่นที่3ละ บอร์ดที่เราเอาลงเป็นบอร์ดรุ่นแรกเพราะว่า มันมีปัญหาว่าบอร์ดเราเป็นบอร์ดกลางแจ้ง แล้วถ้าลง นครพนมเนาะก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าฤดูฝนเกิดความชื้นสูง นะครับบอร์ดก็จะได้รับปัญหาพวกนี้เราก็เลยทำเป็นครั้งที่3ละ ส่วนตัวที่มันเป็นโปสเตอร์สำหรับ ประชาชนทั่วไปก็มีหลายเรื่องที่เราทำเราไม่ได้ทำเฉพาะเรื่อง ของการลดโลกร้อนอย่างเดียวนะครับทั้งเรื่องของยาเสพติดทั้งเรื่องของการงดสูบบุหรี่ ตัวนี้เราก็ทำเพราะว่านอกจากที่เราจะเป็น สำนักงานสีเขียวแล้วนะครับ ท่าพนมเนี่ยก็เป็นสำนักงานสีขาวด้วย นะครับ เราทั้งเรื่องของในเรื่องของความปลอดภัยนะครับปีนี้เราก็เป็นสถานประกอบการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องรวมกันเนี่ยเราก็เอามารวมๆกันในบอร์ดประชาสัมพันธ์เรานะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับคนหน่วยนอกองค์กรและผู้ใช้ไฟเนี่ยเข้ามา รับรู้รับทราบในกิจกรรมที่เราทำนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยัง ผ่านการประชาสัมพันธ์ กับทาง รปภ.นะครับเพราะรปภ.นี่คือจะเป็นด่านหน้า เป็นด่านหน้าที่เจอกับทางผู้ใช้ไฟ นะครับที่เขามารับบริการ ซึ่ง ผู้ใช้ไฟที่เข้ามารับบริการเนี่ย ก็จะมี ทั้งเรื่องของการ เรื่องของขยะนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะ ทั่วไปหรือว่าบิลค่าไฟเก่าเคยที่อะไรต่างๆที่เขาซื้อเข้ามานะครับเอกสารต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีทางรปภ.นะครับคอยให้คำแนะนำ นะครับซึ่งเดิมทีเริ่มแรกเนี่ย เราก็พิจารณาว่าด้านหน้าสำนักงานควรจะมีถังขยะหรือไม่ นะครับ
ไม่ใช่
ซึ่งถ้า เป็นแนวคิด แบบรูปแบบเก่าๆเนาะหน้าบ้านควรไม่มีถังขยะไม่ควรมีถังขยะ แต่ ใน PA ท่าพนมเนี่ยเราลงความเห็นกันไว้ว่า หน้าสำนักงานนะครับควรที่จะมีถังขยะ เพราะว่าถ้าผู้ใช้บริการเนี่ยเข้ามาที่สำนักงานถ้าเขาเห็นถังขยะที่ชัดเจนว่าเขาควรที่จะทิ้งขยะตรงไหน แล้วมีคนคอยให้คำแนะนำ ก็คือตอนนี้ก็คือมีรปภ.ให้คอยให้คำแนะนำถ้าเขาทิ้งผิดถังเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นการปลูกฝังจิตสำนึก เราไม่ได้ปลูกฝังโดยตรงแต่เราใช้ตัวนี้เป็นการปลูกฝังโดยทางอ้อมนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการในสำนักงานของเรา ทำให้บริเวณหน้าสำนักงานของเราเนี่ย ไม่มีขยะ นะครับ ที่เกิดจาก ผู้ใช้ไฟเข้ามารับบริการ นะครับ
โอเคค่ะ ในส่วนที่เราก็ทำเยอะแยะมากเลยเนาะในการเพิ่มเติมนะคะ จากเกณฑ์การประเมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า สำหรับคือในส่วนของเกณฑ์เนาะขออนุญาต share screen ค่ะตัวนี้อะค่ะ หมวดในการสื่อสารเนาะก็จะมีทั้งหมด 9 หมวดนะคะอยาก ขอนิดนึงนะคะ อยากให้ทางธาตุพนมไปเพิ่มเรื่องของปริมาณก๊าซเรือนกระจกอะค่ะที่เราขาดไปนิดเดียวอะค่ะ ก็คือ จากหมวดหนึ่งเนาะเราใช้ค่า EF ที่มันเป็นค่าเดิมอะค่ะหลังจากปรับแล้วอาจจะไปทำ สักกระดาษ A4 หนึ่งอะค่ะในการแบบ อธิบายหรือว่าสื่อสารให้คนข้างนอกอะค่ะเข้าใจว่า เดือนนี้เราลด การใช้พลังงานไปเท่านี้คิดเป็นการ ลดก๊าซเรือนกระจก ทดแทน ในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราจะเพิ่มเติมไปอีกก็ได้ว่า เกร็ดเล็กความรู้อะค่ะเล็กๆน้อยๆว่าอาจจะปลูกต้นไม้ที่เราปลูกอะค่ะเป็นกระถินนรงค์หรือว่าอะไรสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเพิ่มเติมไปก็แล้วแต่ทางธาตุพนมอะค่ะ สำหรับหมวดที่2นะคะก็ อ๋อมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะใน หลักสูตรการฝึกอบรมอะค่ะให้กับพนักงานเราเขียนไว้ในแผนเราเขียนไว้ว่า3หลักสูตรนะคะแต่ว่า พอดีในเอกสารแนบเนาะอยู่เห็น2หลักสูตรส่วนหลักสูตรที่3มันจะเป็นเรื่องของ แผนฉุกเฉินอันนี้ ไม่ทราบว่าลืมแนบเอกสารในส่วนนี้หรือเปล่า <laughs> ถามผู้ดูแลในหมวด
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับขอคุณในของคอมเมนต์นะครับหลักสูตรที่3เป็นแผน
ค่ะ
ฉุกเฉินอพยพหนีไฟนะครับเนื่องจากว่าทางการไฟฟ้านะครับทุกแห่งในเขตรับผิดชอบของปวส
ค่ะ
1นะครับเราจะได้รับจัดสรรงบประมาณประมาณช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกายนนะครับแล้วให้จัดเสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคมนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแผนที่3ที่เราไม่ได้ดำเนินการนะครับ ปกติก็จะทำทุกปีนะครับทำทุกปี
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้จะเป็นการ ดำเนินการในรอบของเดือนเมษายนนะครับในรอบของเดือนเมษาแต่ว่าเนื่องจากมาตรการโควิดก็เลื่อนไปอันนั้นเป็นคำถามก็เลยไม่มีบรรจุในแผนนะครับส่วนเรื่องคาร์บอนฟุตปรินท์เนี่ยที่แจ้งเมื่อกี้นะครับทาง การไฟฟ้าธาตุพนมน้อมรับนะครับเราจะปรับปรุงเพิ่มเติม ในส่วนของบอร์ดประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ได้อ่านได้รับรู้แม้กระทั่งที่เล็กๆน้อยๆเรื่องการปลูกต้นไม้ ให้ส่งเสริมเพื่อลดคาร์บอน ในอากาศนะครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะพอดีเห็นในแผนมันเป็นพฤษภาค่ะก็เลยสอบถามดูนะคะสำหรับหมวดที่2ก็มีประมาณนี้นะคะ